เพราะไม่สามารถแบกรับค่าน้ำมันไว้ได้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้สู้ภัยพิบัติค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันดารินคล่องอัคราและรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตนั้น ก็เดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เพราะว่าที่นี่นั้นก็กำลังมีความพยายามแล้วก็ตื่นตัวอย่างมากนะคะ ที่จะป้องกันน้ำท่วมสำหรับปีนี้
ครับป้องตัวเองครับ
ที่เรายืนอยู่นี้นะคะก็คือเทศบาลตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะซึ่งที่นี่เองท่านนายกเทศมนตรีก็บอกว่าปีที่แล้วหนักเหลือเกินนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่นี่นั้นเป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่ทั้งตำบลเลยค่ะ ถูกน้ำท่วมสูง
ท่วมทั้งหมดน้ำที่ผ่านมาจากทางด้านเหนือนะฮะแถวบางบัวทองบางใหญ่ไทรน้อยเนี่ยมาลงคลองมหาสวัสดิ์
ค่ะ
แล้วก็ลงคลองทวีวัฒนาแล้วก็ล้นนะล้นแล้วก็เข้ามานี่หมดนะฮะจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยบนทางรถไฟสายใต้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วมประมาณ50เซนถึง80เซน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูบ้านชาวบ้านทั่วไปคือน้ำท่วมประมาณ1.20 เมตร ครับ
สำหรับที่นี่นะคะ อาจารย์ก็เป็นเทศบาลที่มีความสำคัญทีเดียวค่ะ เนื่องจากว่ามีทั้งชุมชนนะคะ แล้วก็มีสถานที่ราชการโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยหลาย ๆ ที่ที่ตั้งอยู่ที่นี่ ดังนั้นเนี่ยการป้องกันตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
ที่มหาวิทยาลัย ENVIMahidol ศาลายาตรงนี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรอดพ้นมาได้จากภาวะน้ำท่วมใหญ่นะคะ เนื่องจากมีการป้องกันที่ดีค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ จึงมีการเตรียมความพร้อมในการป้องกัน ในขณะเดียวกันชาวบ้านที่อยู่รอบๆเอง ก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าหลายคนนั้นยังซ่อมบ้านไม่เสร็จ และก็กำลังหวั่นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณจุฑาพรดำขำค่ะ
ประสิทธิ์น้อยสมวงชาวริมคลองมหาสวัสดิ์ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมพาทีมข่าวไทย PBS ไปดูที่พักชั่วคราวหลังใหม่ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านและเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานประสิทธิ์บอกว่านี่คือการเตรียมตัวรับมือน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในปีนี้ ขณะที่สมใจกันโอภาสคนขายของเก่าในตำบลเดียวกันเพิ่งต่อเติมชั้น2ของบ้านเสร็จเมื่อเร็วๆนี้เพราะปีที่แล้วบ้านได้รับความเสียหายไม่น้อยขณะที่ชั้นล่างก็เปลี่ยนผนังบางส่วนให้สามารถถอดออกได้เพื่อให้น้ำไหลผ่านไปได้
ข้างล่างเนี่ยสามารถได้ว่าถ้าน้ำมาเนี่ยถ้ามันแรงนะตีให้มันแตกแล้วไปได้หมดเลย
ให้น้ำผ่านเลย
ให้ผ่านเลยไม่ต้องมาขังตุ้งตั้งตุ้งตั้งเข็ดแล้วเที่ยวเดียวไม่เอาแล้ว แล้วก็ผมขวาเนี่ยผมสามารถรื้อได้หมดเลยถ้าน้ำมา
การเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมของสองคนนี้เป็นเพียงวิธีการส่วนหนึ่งของชาวบ้านในตำบลศาลายาเพราะส่วนใหญ่ยังไม่มีใครฟื้นฟูบ้านหลังน้ำท่วมใหญ่ของปีที่ผ่านมาได้เพราะทุกคนยังกังวลกับน้ำท่วมรอบใหม่แผนการรับมือน้ำท่วมของชุมชนแห่งนี้จึงเน้นการอพยพเป็นหลัก
การอพยพดีฝ่าแน่นอน เพราะว่า ถ้าเราอพยพคนมาอยู่ในศูนย์อพยพเนี่ยเราสามารถควบคุมดูแลได้ แล้วก็ มีการช่วยเหลืออะไรเยอะเข้ามาเยอะแยะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ตามบ้านเนี้ย การช่วยเหลือเข้ามาไม่ถึงครับเพราะว่ามันก็ห่างไกลและการคมนาคมมันก็ ลำบากมาก น่าจะไปอยู่ที่ศูนย์อพยพดีที่สุด
ศูนย์อพยพที่เตรียมไว้คือโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาในพระสังฆราชูปถัมภ์ซึ่งสามารถรองรับผู้ประสบภัยได้มากถึง 10,000 คนและขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมทำคันดินล้อมรอบโรงเรียนเพื่อป้องกันน้ำท่วม เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยมหิดลที่ขณะนี้จะปรับปรุงแนวคันดินธรรมชาติบริเวณรอบมหาวิทยาลัยให้มีครบทั้ง4ด้านเพราะปีที่ผ่านมามีแนวคันดินที่แน่นหนาเพียง2ฝั่งคือฝั่งถนนบรมราชชนนีและฝั่งถนนพุทธมณฑลสาย4เท่านั้น มหาวิทยาลัยจึงจะเสริมคันดินชั่วคราวให้แข็งแรงและมีความสูง1 เมตร 50 เซนติเมตร การทำคันดินนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่มหาวิทยาลัยเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมขณะที่มาตรการอื่นๆก็เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วเช่นกัน
แผนรองรับในเรื่องของ ไอทีนะคะสารสนเทศเราจะต้องมีbackup อีกที่หนึ่งเช่นทำให้เราสามารถมีการติดต่อสื่อสารได้อย่างต่อเนื่องมีเรื่องของไฟล์ข้อมูลทั้งหลายนะคะ ค่ะเรามี call tree นะคะหมายถึงว่าเมื่อมีคณะกรรมการเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินเดิมเนี่ยมันจะวุ่นวายพอควรแต่ค่ะขณะนี้ท่านอธิการคือผู้บริหารสูงสุดจะสั่งการไป ประมาณ4คนผู้บริหาร4คนแล้วอีก4คนนี้สั่งต่อเพราะนั้นในเวลาภายในครึ่งชั่วโมงเราจะสามารถติดต่อสื่อสารได้เป็นพันคนเลย
อีกประมาณ2 สัปดาห์หลังจากนี้มหาวิทยาลัยมหิดลจะนำข้อเสนอที่ได้จากการระดมความเห็นของประชาชนในพื้นที่เขตตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัยมาหาข้อสรุปและนำข้อเสนอส่งให้กับรัฐบาลเพื่อทบทวนมาตรการในการจัดการน้ำในพื้นที่นี้ต่อไป จุฑาภรณ์ กันหาไทย PBS รายงาน
จะเห็นได้ว่ามีความตื่นตัวอย่างมากแล้วนะคะ ในภาคประชาชนรวมทั้งทางมหาวิทยาลัยที่ต้องการจะป้องกันตัวเองให้รอดพ้นจากน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ประชาชนตอนนี้กังวลอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องของการป้องกันตัวเองอย่างไรจะทำอย่างไรในเมื่อเขาเองก็ยัง
ครับ
หนักอยู่จากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วนะคะอาจารย์
ครับก็คือความกังวลเนี่ยเนื่องจากว่า ถ้าทุกคนเนี่ยเขาป้องตัวเองเนี่ยนะฮะท่านนายกเทศมนตรีก็บอกนะปัญหามันก็จะเกิดเหมือนกันนะเพราะว่าน้ำก็จะผ่านได้ยากเพราะฉะนั้นเรามาครั้งนี้เราก็คงจะมาคุยกับเขามาปรึกษาหารือกันว่าทางออกควรจะเป็นยังไงนะเพราะว่าชุมชนเนี่ยแน่นอนที่สุดต้องช่วยตัวเองก่อนนะผมเห็นด้วยเลยแต่ว่าจะช่วยอย่างไรเพื่อที่จะให้ในภาพรวมเนี่ยการระบายน้ำจะไปได้เร็วเนี่ยนี่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ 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 ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับนายกเทศมนตรีของตำบลศาลายาค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่าเขาจะป้องกันตัวเองกันอย่างไร เชิญค่ะอาจารย์
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
ดีครับท่านนายกครับ
ค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
เมื่อหลาย ๆ เดือนก่อนนี่ได้เจอกันหลายครั้งทีเดียว
ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์ที่นี่ก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
ครับโครงการที่ผมคิดทำไว้นะเป็นแนวคันกั้นน้ำเนี่ยคือเราป้องกันไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าน้ำจะมาไม่มายังไม่ทราบนะครับแต่คิดว่าถ้ามาเนี่ยเราก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนนะครับแต่จุดเนี้ยที่ผมจะตั้งคันไว้เนี่ยคือผมจะตักลอกคูคลอง
ครับ ตอนนี้
ริมชายเนี่ยนะครับก็จะตักขึ้นมาตั้งบนนี้ประมาณ3
ค่ะ
เมตรนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งกันเขื่อนไว้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เวลาน้ำมาข้ามทางรถไฟมาก็จะมาโดนเขื่อนเรา
ค่ะ
สูงจากพื้นเนี่ยประมาณ1.50 เมตรครับ
50 นะครับ
ครับ
อืม
อ๋อครับ
คราวที่แล้วเนี่ยทางรถไฟนี่ก็ถูกน้ำท่วมหมด
ถูกท่วมหมดครับ
ครับ
ทีนี้ครั้งนี้ก็คือเราจะต้องป้องกัน
ครับ
เราแผนภาพรวมคือยังไงคะ
คือจริงๆแล้ว ด้านริมคลองมหาสวัสดิ์ทั้งหมดนะที่เราทำไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังดำเนินการตักลอกคูคลองเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาทำ ขั้นแรกไว้
ค่ะ
ถ้าขั้นที่หนึ่งพัง
ค่ะ
เราก็จะมี
อันที่สอง
ทางรถไฟกั้นแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นขั้นที่สองให้
อืม
ครับ
นะครับแต่แผนที่ผมเตรียมการไว้เนี่ยผมจะเก็บที่ เศรษฐกิจไว้
ตรงนี้ใช่ไหมคะท่านนายกคือคลองมหาสวัสดิ์ที่บอกว่าจะมีการสร้างคัน
ครับ
ป้องกัน
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะสำหรับจุดนี้
ก็ จุดนี้ริมคลองมหาสวัสดิ์ ด้านฝั่งนู้นเราจะตั้งคันล้อมหมดเลยนะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราขุดลอกคูคลองเพื่อให้น้ำเดินได้ง่าย
ค่ะ
ก็ดินทั้งหมดเราก็จะไปตั้งคันล้อมสูงกว่าระดับเดิมก็ประมาณ1 เมตรระดับน้ำคาบเก่านะฮะ1 เมตรสูงจากเดิมขึ้นมาแล้วเราก็จะตั้งคันล้อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาวไปทั้งหมดริมคลองสุดเขตเราเลย
ค่ะ นี่คือการป้องกันขั้นที่หนึ่ง
ขั้นแรกครับ
ค่ะก็คือตรงที่เห็นเป็นไม้ไผ่นี้ก็คือที่จะสร้างคันนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
คือกันดินพังลงมาด้วย
ค่ะ
ก็เลย ชาวบ้านก็เอามาใส่ให้แล้วเราก็ตักดินใส่ให้ ครับ
เห็นบอกก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีพื้นที่ที่อาจจะต้องท่วมเพราะว่าเรากั้นทางตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
ตรงไหนคือพื้นที่ที่จะต้องท่วมคะ
ฝั่งด้านฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้
เรา
ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะ
ใช่ไหม
ครับเราก็ต้อง
อืม
ปล่อยนะครับแต่เราก็อาจ จะช่วยก็จะตักดินตั้งคันล้อมเหมือนกันริมฝั่งนี้นะครับแต่คงได้ไม่มากเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยลุกล้ำในพื้นที่เยอะนะครับ
ค่ะ แผนระดับชาติตอนนี้เนี่ยก็หมายความว่าพื้นที่นี้จะต้องเป็นทางผ่านน้ำใช่ไหมคะอาจารย์
ต้องคุยกัน
คือแผนระดับชาติก็คืออย่างนี้ฮะคือพื้นที่แถวนี้ความจริงแล้วอยู่ในคันชั่วคราวพญาบรรลือ
ค่ะ
นะแต่เนื่องจากว่า แผนนั้นนะยังไม่สามารถปฏิบัติได้ณปัจจุบันเพราะฉะนั้นชุมชนก็ต้องเตรียมแผนรองรับนะเตรียมแผนนี่คือแผนรองรับที่นายกเขาทำไว้นะกรณีเกิดเหตุการณ์ที่ซึ่งแผนชาติตัวนั้นคันจำน้ำชั่วคราวไม่สามารถดำเนินการได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำต้องมาพอน้ำมาปั๊บนายกก็จะป้องพื้นที่นี้ก็จะยอมพื้นที่นี้
ค่ะ อืม อืม
อย่างไงนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ดีเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะไปพึ่ง แผนใหญ่หมดมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนี้ก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงของนายกเขาเอง
ค่ะ ผู้ใหญ่บอกว่าพื้นที่เนี้ยปีที่แล้วน้ำท่วมสูงมาก
สูงอย่าง
บ้านคุณยายเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหท่วมหมดเลย แล้วก็ลอยหมดเลย ไม่ว่าอะไร ลอยหมดเลย แล้วก็ตู้ชั่วอะไรหมดเลย เพราะว่าเขาเอายายหนีไป
อ๋อ
แล้วพอแห้งกลับมาเป็นไงบ้างคะเข้ามาดู
ก็จะเป็นไรก็ร้องไห้
โอ้
ไม่เคยเจอเลยอย่างนี้ใช่ไหมคุณยาย
ไม่เคยเจอเมื่อ 85 2485
เหรอโอ้ อ๋อนั่นท่วมใหญ่กรุงรัตนโกสินทร์อ๋อ
ยาย 10 ขวบ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสาย 5 แล้วนะคะซึ่งที่นี่นะคะมีโครงการที่ได้มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะอาจารย์ว่าจะเป็นถนนที่เป็นคลองหมายความว่าถ้าน้ำมาเนี่ยจะใช้เส้นทางถนนเนี่ยปล่อยให้น้ำไหลผ่านไป
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหนคะท่านนายกมีการเตรียมการยังไงบ้างแล้วคะ
ครับตอนนี้ผมก็เตรียมการนะครับก็ทางเดินน้ำเนี่ยผมจะให้น้ำเนี่ยเดินบนถนนไปเลยนะครับก็อาจจะตั้งคันล้อม
ค่ะ
สองฝั่งนะครับอาจจะไปสุดเขตเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาสุดเขตฝั่งนี้ก็ หลายสิบเมตรอยู่นะครับก็เราก็เตรียมตั้งคันล้อมไป
ค่ะ
ให้จดเส้นสายสี่เลย
ปีนี้ก็คือจะให้ท่วมเฉพาะถนนพูดง่าย
ค่ะ
ถนนมาเนี่ยจากนี้ไปก็จะไปลงไปปิ่นเกล้านครชัยศรีตามสาย5นะก็จะไปลงไปเพชรเกษมเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องก็จะต้องคิดแนวคิดเนี่ยเอาไปนะต่อกันไปเรื่อยจนกระทั่งไปลงสู่แม่น้ำท่าจีนและก็คลองภาษีเจริญ
ที่นี่ก็คือโรงเรียนบวรนะคะซึ่งท่านนายกบอกว่าจุดนี้จะเป็นจุดอพยพสำหรับชาวบ้านถ้าหากว่าน้ำท่วมสูงเห็นบอกว่าจะรับคนได้เป็นหมื่นเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ตรงนี้เนี่ยมีการดำเนินการอย่างไรแล้วคะเห็นมีการตักดินอยู่ข้างหลังนี่คืออะไรคะท่านนายก
ครับ ตอนนี้ผมกำลังตั้งคันล้อม รอบโรงเรียนเลย
ค่ะ
กว้าง3 เมตรเหมือนกันครับ
ค่ะ
แมคโครเดินได้สูงจากระดับน้ำเดิมก็อีกประมาณ1 เมตร
ค่ะ
นะครับก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ
ท่านนายกคะนี่คือจุดที่ทำคันดินล้อมรอบโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับครับ
ความลึกนี่เป็นยังไงบ้างนะคะเราจะทำสูงกว่านี้หรือเปล่าคะ
สูงกว่าเดิมครับ
ค่ะ
ประมาณตอนนี้สูงกว่าเดิมประมาณ1 เมตรนะครับตอนนี้เราตั้งไว้มั่งแล้วฮะ
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
นะครับอ๋อแนวโน้นครับแนวนะครับแต่ตอนนี้ผมเริ่มล้มคันเดิมก่อน
ค่ะ อ๋อ
ล้มคันเดิมให้ขยายใหญ่ขึ้นนะครับก็กำลังตั้งมาตอนนี้ดินช่วงนี้มันไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องทอยจากตรงนู้นมาเพื่อจะมาตั้งคันใหม่
ที่เราขุดเมื่อกี้นี้ก็จะมาตั้งคันดินตรงนี้นะคะ
ครับครับ ครับ
อาจารย์คะทำคันแบบนี้ปลูกหญ้าแฝกขึ้นมาด้วยนี่ช่วยได้ไหมคะจะป้องกันน้ำไหวไหมคะ
อ๋อยาแฝกช่วยได้อยู่แล้วฮะยาแฝกนี่เป็นการป้องกัน ชะล้างของฝนว่าฝนตกมาเนี่ยถ้าไม่มีมันก็กัดเซาะทีนี้
พัง
ค่ะ
ประเด็นอันหนึ่งคือแถวนี้เนี่ยมันอยู่หลัง คันที่หนึ่งริมมหาสวัสดิ์ขั้นที่สองริมทางรถไฟใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายว่าอันนี้เหมือนด่านหลัง
ค่ะ
น้ำก็คงไม่มาแรงละ
ค่ะ
น้ำก็คงน้ำนิ่งแล้วพอคันน้ำนิ่งนี่ก็ แข็งแรงขนาดนี้ผมว่าก็โอเคนะไม่เป็นไร
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตำบลทรงคนองนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงมากในเวลานั้นนะคะ อาจารย์คะเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ที่นี่ก็เป็นแหล่งปลูกส้มโอด้วย
ครับครับ
ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเราก็เกรงว่าส้มโอจะสูญพันธุ์เลยทีเดียวนะคะสำหรับนครปฐม
ครับ ครับ
แต่ว่าในที่สุดก็สามารถแก้ปัญหากันได้ด้วยความร่วมมือของภาคประชาชนนะคะอาจารย์
ครับครับก็เท่าที่ทราบก็คือด้วยความร่วมมือกันนะฮะ
ค่ะ
ผมทราบก็คือมีสวนส้มโอรอดมานะอย่างน้อยๆก็ 30% นะฮะก็
ครับ
ค่ะ
เป็นที่น่ายินดีนะครับ
เราจะเห็นได้ว่าแนวกระสอบทรายที่เราวางไว้เมื่อปี 54 เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้รื้อออก
ครับ
นะครับ
ก็ยัง
ครับที่เห็น
เพราะว่า
อยู่ที่เดิมนะ
ด้านหลังฮะ
ยังอยู่เนื่องจากว่า
คะ
ครับ
ความวิตกกังวลของชาวเกษตรกรของเราก็ยังไม่คลายไปนะครับว่าน้ำยังจะมาในปีนี้อีก
ครับ
เพราะว่าจากกระแสข่าวที่ออกมาแต่ละสื่อเนี่ยก็ยังบอกว่าปีนี้ยังไม่แน่นะครับ ว่าน้ำจะมาเยอะหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรรู้สึกว่า ใจชื้นขึ้นมานิดนึงก็คือว่าภาครัฐเนี่ยได้บอกว่ามีการจะยกถนนเส้นนี้ครับ
ครับจะได้สูง
ให้สูงขึ้นมาอีกประมาณ 70 เซนติเมตร
ค่ะ
ซึ่งแนวถนนเส้นนี้เมื่อปีกลายเนี่ยน้ำท่วมไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
น้ำยังมาติดอยู่ที่ขอบถนนอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แนวถนนนี้เป็นเกณฑ์เนี่ย การที่จะป้องกันน้ำไม่ให้เข้าไปท่วมในพื้นที่ตอนกลางของเกาะเนี่ยก็ยังน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ความอยู่รอดของชาวเกษตรในพื้นที่ได้มาก
พี่คะในฐานะที่เป็นเกษตรกรคนหนึ่งเป็นผู้ที่ปลูกส้มโอคนหนึ่งในตำบลนี้เนี่ยคิดอย่างไรบ้างว่าในพื้นที่นี้เองก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่น้ำจะต้องผ่านมาว่าต้องปล่อยน้ำให้ผ่านแค่นี้แหละ สำหรับเราเตรียมการอย่างไรบ้างชาวบ้านทำยังไงบ้างตอนนี้
ชาวบ้านนี้ก็ป้องกันสวนกันก็สู้ได้ตามภาษาที่เราจะสู้ได้แต่ถ้าหนักๆหนักๆแต่ทางนี้ก็คงจะช่วยได้เยอะเพราะเราอยู่แถวในแต่ถ้าแถวริมน้ำเนี่ยก็ยังต้องจนชะตากรรมค่อนข้างจะเหมือนเดิมก็ถ้าเจ้าไหนต้องมีปัญหาหน่อยก็ป้องกันได้ใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะค่าแรงก็สูงทีนี้เพราะเราลงทุนมาก แล้วเราที่น้ำท่วมครั้งนี้เราก็รู้เสียใจมากกับส้มโอที่เราที่สูญเสียไปมันเหมือนกับชีวิตของเราเราเกิดมาตรงนี้ทำตรงนี้ตั้งแต่เล็กปลูกมาเรียกว่าเรารักเรามองเขาเนี่ยเรารู้ว่า